นี่แหละค่ะเป็นภาพนาบัวของคุณครูสุภาพรพลหารอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นอดีตข้าราชการครูตำบลแก่งเลิงจานจังหวัดมหาสารคามพาผู้สื่อข่าวไปดูนาบัวกันเลยแล้วก็เล่าถึงที่มาที่ไปบอกว่าเดิมทีเนี่ยตรงนี้เป็นนาข้าวนะจำนวน สามสิบเจ็ด ไร่ด้วยกันต่อมาเขามีการตัดถนนผ่านกลายเป็นว่าพื้นที่นาของคุณครูเขาต่ำกว่าถนนไงกลายเป็นที่ที่รับน้ำไปโดยปริยายเลย
ค่ะ
จากนั้นพอมันน้ำท่วมแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนจากนาข้าวมาเป็นนาบัวแทนเพราะว่ามันเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วเขาตัดสินใจเลยพอทำเป็นนาบัวแบบนี้สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคุณฟ้าคุณผู้ชมครูสุภาพรบอกว่าขายบัวได้วันละประมาณ
อืม ค่ะ
สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน
เออ
ครูสุภาพรบอกว่าอยู่ได้เลยเออก็
ดีจังเลยอะ น้ำอยากท่วมดีนักใช่ไหม ปลูกบัวนี่แหละ เพราะมันต้องการน้ำตลอดปี
ถูกต้องพอมีดอกบัวออกมาแบบนี้บอกว่าโดยเฉพาะช่วงเวลาที่หน้าเทศกาลหน้าเทศกาลวันสำคัญทางศาสนาเนี่ยขายได้ดิบได้ดีเลยเพราะว่าความต้องการในการซื้อเขาสูงมากจำหน่ายได้ทั้งฝักจำหน่ายได้ทั้งดอกขั้นตอนการเก็บดอกบัวบอกว่าไม่ยุ่งยากค่ะเริ่มเก็บตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าไปจนถึงสายๆเลยพอเก็บมาแบบนี้ทำยังไงบอกว่าพลับเป็นกีบไงให้มีความสวยงามพ่อค้าแม่ค้าเขามารับซื้อถึงที่เลยนะคะไปฟังเสียงกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพราะเขาไม่ถนนช่วงนี้ล่ะบ่มีทางไปเลยน้ำเลยมาลงตั้งแต่เฮาเฮ็ดนากินบ่ได้ปัตตานีจักบวนมาแต่ไสแล้วมันก็มาแต่ทางพุ่นเลยเป็นนาบัวให้เฮาเลย ก็ได้โอกาสนี้ล่ะพอได้เก็บบัวขายแน่มื้อละเล็กมื้อละน้อยไปพอได้อยู่ได้กิน อาศัยกินปลานำ
ขายดอกขาย
บัวก็ขายดอก ขายหมากหมากมันก็เฮ็ดเป็นมัดละสิบบาทก็พอได้ขายอยู่ก็ได้มื้อสองร้อยสามร้อยไปสละลูกพอได้อยู่ได้กิน
อืม
อืม
คือก่อนหน้านี้พอพื้นที่ต่ำเนี่ย เวลาหน้าน้ำมาน้ำท่วมตลอดเวลาทีนี้นาข้าวอ่ะ
ค่ะ
มันท่วมตลอดไม่ได้ มันมีบางช่วงที่ต้องการน้ำ แต่มีบางช่วงที่เขาต้องปล่อยน้ำออก
อืม
แต่ในเมื่อน้ำมันมาขนาดนี้ เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเป็นนาบัวซะจบๆไปค่ะ
ใช่อ่าขายดิบขายดีเลยทีนี้